สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการทรงบาทร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัย ผู้บริหารคณะอักษรศาสตร์ คณาจารย์ บุคลากร นิสิตเก่า และนิสิตปัจจุบัน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะอักษรศาสตร์ครบ หนึ่งร้อยห้า ปี คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งในสี่คณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยถือเอาวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสถาปนาคณะ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์หนึ่ง และใช้เป็นอาคารเรียนของคณะอักษรศาสตร์เรื่อยมา กระทั่งได้มีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ปัจจุบันมี สิบหก สาขาวิชา มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความโดดเด่นด้านวิชาการ มีทักษะการใช้ภาษาและมีความรู้ลึกซึ้งในด้านวัฒนธรรม ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์ โดยทรงมีผลการเรียนดีเด่น และได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และได้ทรงศึกษาต่อระดับบัณฑิตศึกษาในหลักสูตรอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาตะวันออก ภาษาบาลีและสันสกฤต จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นำคณะผู้จัดงานเทศมหาชาติณวัดโพนงาม ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จังหวัดฉะเชิงเทราในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสาวสมทรงยนตรรักษ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายธวัชชัยและนางกรกฎโรจนโชติกุลพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน สอง นายบินบรรลือฤทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทบินบูมบิสซิเนสจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกระบือเผือกเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายคงกระพันอินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับจัดสร้างระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์สำหรับห้องคลอดให้แก่โรงพยาบาลระยองและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อยืดลายฝีพระหัตถ์ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา สอง นายชิเกรุคาวาซูมิกรรมการมูลนิธิสแตนเล่ประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลปทุมธานี สาม นายพงศธรเอื้อมงคลชัยรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลชลบุรี สี่ นายสุเมธ อนันตฤดีและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ สำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี ห้า พันตำรวจเอกหญิงฐานิสราเมืองนาถ นายกสมาคมพยาบาลห้องผ่าตัดแห่งประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ หก นายอเล็กซานเดอร์ บารากา ประธาน บี เอ็ม ดับเบิลยู กรุ๊ป ประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับบริจาคจากลูกค้าที่ซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู กรุ๊ป ประเทศไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบเพิ่ม สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ รองศาสตราจารย์สมบัตินพรักษ์ ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย ประธานสภาคณบดีเกียรติยศ และผู้ได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาติทางครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณและโล่เกียรติคุณ และในโอกาสนี้ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังอาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงรายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย นอกจากนี้ได้พิจารณาแผนการจัดชั้นเรียนและการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า เปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียน แปดร้อยสี่ คน โรงเรียนเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ มีการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เกียรติบัตรการพัฒนานวัตกรรม และวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน และแบบมาเรียนที่โรงเรียนออนไซต์ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี ได้รับวัคซีนครบทุกคน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนยี่ปีจอ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพรานนก ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยสี่นายต่อสู้กับข้าศึกที่มี สามสิบ ม้าอย่างห้าวหาญและทรงได้รับชัยชนะ ทหารม้าจึงยกย่องให้ทรงเป็นบูรพาจารย์การรบบนหลังม้าและเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าโดยถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้ากองการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าอัตราพันเอกหญิงทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิดและการปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากลทั้งทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าเข้าฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของและแจกันดอกไม้พระราชทานมอบแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและอาสาสมัครทหารพรานที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลชะรัด อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกู้เกียรติวงศ์ประพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบตรีเอกชัยมูเกมเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงใส่จุดตรวจหน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่ห้าหนึ่งสาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบห้า บ้านลาแปหมู่ที่สอง ตำบลบงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแล้ว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานนันทวัฒน์ทองใหญ่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน โดยเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมงคลอัญญประเสริฐที่บาดเจ็บและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ